ไม่มีอย่างนี้นะ
อันนี้ YouTube เวอร์ชันที่3ค่ะ อันนี้คลิปที่3ค่ะ อีนี่เพื่อนเจ้าสาว อีนี่เพื่อนเจ้าสาวค่ะ อีกสองคนนี้เพื่อนเจ้าสาวค่ะ เจ้าสาว อันนี้เจ้าสาวค่ะ
ปาร์ตี้เมียเช่าเมียฝรั่งอ่ะ
อันนี้เขาไม่กล้าค่ะเขามีเกียรติ
สูงสัก
ที่บ้านเขามีเกียรติค่ะที่บ้านเขามีเกียรติเขาเกลียดกัน
เฮ้ย ลิ้นกระดก
โอ้เขาลืมตัว
ลิ้นดี
อันนี้เขาลืมตัว
ละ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  แม่ผัวมา
แม่ผัวมาเขาต้องทำเรียบร้อยค่ะแม่ผัวบอกว่าแม่ผัวบอกอย่าทำแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ ไปค่ะ อันนี้เพื่อนเจ้าสาวหรือเปล่าคะ
นี่ก็อยากรำตลอด
เฮ้ยมึงจบนาฏศิลป์หรืออะไรคะเด็กคนนี้
บอกให้คนรับเปิดไงเปิด
เฮ้ยแต่มันเป็นเยอะ
ด้วยค่านกค่านก
เฮ้ยแต่มันเป็นเยอะเยอะ